สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Dream service mdf แล้วก็ เพจ Dream service mdf ครับเฮามาเจอกันอีกคลิปนะครับก็เป็นคลิปยกร่องครับไถเพิ่งสิแล้ว ไถเตรียมเรียบร้อยแล้วบัดนี้ยกร่องเพื่อที่จะปลูกนะครับ
ยกสองไร่
เดี๋ยวเฮามาตั้งผานนะ
ถามแล้ว มาพ่อก็อีก
กำลังสีตั้งผานนะครับ
ครับครับแป๊บเดียว
นี่สวยอยู่
ฮะ
นี่สลิงอยู่
มีอยู่
นั่นบ่
ยังอีกบัดนี้อันนี้ก็เมียนรถข้าวอ่ะเอ้ย
พอละ
เอามอไซค์หน้าดึงเอารถมา ดันเอายี่เอาหลายๆ
ว้ามันต่ำโพดดิ
เออ เอาพอให้ผ่านอันนี้มัน วิดดินขึ้นจักหน่อยก็พอ ลองยกผ่านเบิ่งอันเนี้ย เอ้ยมันยังเหลือหลายอยู่เอาออกอีก
สุดเรา
อีกยังบ่สุดสุดตายเด้อ
สุดแล้ว
ไล่
เอา สุดแล้วเกียร์
สุดกะขัน ล็อกไว้ ไปครับ ก็บ่ได้ยกทั้งเบิดนะ แต่สิยกแค่ สองไร่นะครับ เอาแค่สองไร่ก็พอนะหลังจากที่ตั้งผานเห็นบ่ผานมัน ผานหลังมันสิสูงกว่าเออเอ้ยบ่แม่นผานหลังมันสิต่ำกว่าผานหน้าบักหลายเลย หน่อยเทียบสิจูดินพุ่นละไป เริ่มจากนี้นะครับ ไป นี่ครับ ไปแล้ว ว่าพื้นความตรงเนี่ยบ่ตรงเปี้ยนะครับ ถ้าเอาผานอันนี้ตั้งไอ้ถ้าผานอันนี้ยกนะ แต่ว่าขอเสียก็เสียเวลาเท่านั้นล่ะ เพราะว่าเรียนไป มันได้แค่อันนี้นึงมันต้องเรียนมาอีกนี่ ถอยมา ถอยมาเรียนอยู่ข้างร่องนี่ไปอีก มันบ่เป็นร่องเดียวไปโลดแล้วเทื่อเดียว อาจสิเสียเวลาตรงนี้นะ รถค่าครับได้คอนเทนต์อีกแล้วมื้อนี้เอ้า ติดตามตอนต่อไปครับ ดึงรถ <laughs> มา วันนี้มันก็ถอยมานั่นนี่แหละพี่น้องถอยมา ก็เรียนยก ล้อหน้าเฮาสิอยู่ อยู่หม่องขอบอ่า อยู่หม่องขอบ ขี้ไถ อ่ะขี้ไถใบสุดท้ายอ่ะ ที่มันสาดฮ้อนนะครับ ตายเต้มันตายมันก็บ่ไถออกนะ นี่นะมันตายมันก็บ่ไถออก
ไปก็เลยไป
เอ้ย ฮะ โอ้ยก็สิเอาร่องกวางร่องนั้นซ้ำหรือ เอาคางขี้ไถก็ได้นะคางขี้ไถตัวสุดท้ายนะ
แล้วว่าบ่ต้องเอาร่องไงหรอ
บ่ต้องเอาร่องใหญ่ ก็เลียนยับประมาณนี้ก็พอนี่ประมาณนี้ ไปครับ บ่เอาร่องใหญ่ก็ประมาณนี้ละนะ ห้วย บ่แม่นสิยกร่องปลูกมันบ่บาดนี้ <laughs> โอ้มันซ้ำร่องปลูกมันแล้วนั่นนี่ ปลูกถั่วดิน เออ ถ้าได้ปีเล็ดเปียดแบบนี้คือสิอันนี้ดีเนาะ แต่ว่าเอ้าก็แล้วแต่ละวะ เจ้าของเขาอยากได้เจ้าของสวนนะครับอยากได้น้อยๆบ่ได้บ่ได้อยากได้ใหญ่นะครับ อ่าสาดแบบนี้เลย ตรงดีครับ ตรงสวยงามเลยแหละ เลียนไปสุดแล้วก็เลียนถอยกลับขึ้นมาอีกนี่แหละครับข้อเสียของมัน มันขี่ไปแล้วมันบ่แล้วเลยนะ แต่คันสิให้ไปเปลี่ยนผานยกร่องมากอะโอ้ยมันบ่คุ้มแล้วนั่นนี่ อยู่บ่ไกลนึงบ่แม่นอยู่ใกล้ๆเนาะ ไปครับร่องที่สามพี่น้องปลูกถั่วดินเฮ็ดร่องซ้ำนี่บ่ ผมว่ามันซ้ำร่องซ้ำเฮ็ดร่องปลูกมันเด้ซ้ำนี่ <laughs> เฮ้ยแม่นอีหลีแหล้ว ปลูกถั่วดินครับ ต้องการเนื้อที่สองไร่ ใกล้สิแล้วแล้ว เหลืออีกบ่กี่ข้องก็แล้วแล้ว อันที่แรกนะถอยเอาเด้อครับที่แรกถอยดึงเอาครับ ถอยดึงบัดนี้โอ้สวนมันไกลก็เลยเปลี่ยนแผนเออเปลี่ยนแผนมาเฮ็ด แบบว่า ไถหม้องนั้นแล้วก็มาเริ่มไถอยู่หม้องพี่นะครับเอาง่ายๆก็คือไถจากในเอ้ยไถจากนอกเข้าในเออให้มัน เข้ามาบรรจบกันอยู่ที่ร่องกลางครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกจักประมาณเรียนจัก บ่เกินสิบรอบก็น่าจะแล้วแล้ว โอ้ถ้าปลูกมันนี่ก็ได้การอยู่ มันก็งามปานนี้ล่ะเนาะยกร่องก็ได้ มันเหมาะกับอ่าปลูกร่องที่นะครับ บางคนปลูกระยะห่างประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เซนเนี่ยเขาเจ้าสิเอาแนวดึงมาดึงเอา สำหรับคนบ่มีเวียกครับเอาแนวดึงอันอัน แนวสานร่องนะเออ แนวยกร่องอันตัวนั้นไหมที่เขาเจ้าเฮ็ดขายอ่ะเป็นเหล็กเป็นผานน้อยอ่ะใส่คนดึงเอานะ สำหรับคนบ่มีเวียกครับเฮ็ดนั่นน่ะ มันอันนั้นเนาะเออถ้าเปรียบเทียบถ้าเฮาปลูก ปลูกร่องแบบร่องห่างเฮาสามารถเอารถไถเลียนเอาเลย มันก็บ่ได้มาเสียเวลาเซาะร่องนะครับเฮ็ดร่อง ความระยะเวลาความเร็วมันก็จะ ต่างกันหลายนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วเอามาเบิ่งมันสิจบงานจังใดนี่เอา <laughs> เออ ร่องหนึ่งเออไถมาแล้วปั๊มบัดที่นี่มันก็สิสาดเขาพอสาดเขาแล้วปั๊ม เวลาเฮามาไถฝั่งนี้ฝั่งนี้มันก็สิสาดเข้ามาเออมันก็จะบรรจบกันพอดีนะครับ อ่ะใกล้แล้วครับ เฮาแล่นไปรอบนี้นะแล่นมารอบหน้ามันก็จะบรรจบกันพอดีนะครับแต่ว่าร่องสุดท้ายยัง มันสิ ร่องมันสิใหญ่กว่ากันเด้นี่ ร่องสุดท้ายมันอาจสิใหญ่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งว่ามันสิเรียนจังไดเอา <laughs> เพราะว่าตอนนี้เนื้อที่มันบ่ซ้ำกันแล้วเดี๋ยวนี้ เนื้อที่ที่มันเหลือนี่ แจนี่มันเหลือนิดหน่อยนึงนี่ถ้าเรียนมาแจนี่มันก็สิบรรจบกันพอดีแต่ว่าฝั่งพุ่นมันอยากห่าง เออมันอาจสิดึงเอาก็ได้เด้ ถอยไปปุ๊บแล้วก็ถอยมาดึงเอาหม้องนี้ไปอีกปุ๊บรอบนึงบัดทีนี้เวลาเฮาอวยขึ้นมาร่องมันสิบรรจบกันพอดีนะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันสิเฮ็ดจังได เสืออาม จังหวะนี้ถอยหรือบ่ถอย ถอยนะครับ ถอย เออ ถอยบักยางไว้อยู่วะ พอเขาเรียนมาเนี่ยถ้าเขาไถไปรอบนี้ปุ๊บเนี่ย เรียนกลับขึ้นมามันจะเป็นร่องกันพอดีเลยนะ แต่ว่ามันอาจจะมีเศษส่วนนะครับ อาจจะใหญ่กว่า อ่าร่องที่ไถไปแล้วนะครับมองกลางเนี่ยนะ ห่อนมองเก็บงานเนี่ยนะ เออเพิ่นสิเอาจังไดโอ้สิถอยมาอีกรอบนึง หรือเปล่านะครับ เออถอยมาเริ่มอยู่ผีเลยนะ แล้วก็ไถไป ตัดเก็บหัวงานแล้วครับพี่น้อง รอบเก็บงานแล้ว เนี่ยร่องมันก็สิใหญ่แบบนี้ อันนี้ก็สิอาจจะเป็นเศษส่วนมัน ถ้ามันบ่ขี่กลับมาไถกลับมานะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อน นี่ฝั่งนี้ถ้าเอาเลยเอาเลยก็ได้เด้นี่ แต่ว่าฝั่งผุนยังห่างอยู่ต้องถอยอีกรอบนึง ใกล้จะเลี้ยวแล้วครับต่อไปก็สิเป็นงาน ไปหาดึงรถครับบัดนี้รถค่าเขาเจ้ามาเอิ้น ถ้าเฮา บ่อยากอวยกลับเฮาก็ถอยมาดึงเอาอีกจักรอบก็ได้นะครับ เบิ่งทรงเนี่ยมันน่าสิถอยผีเด้นี่ ถอยมาหม้องเริ่มใหม่ผีเด้นี่ โอ้ถอยฮอดกลางเนาะ เออร่องก็จะ พอดีกันเลยพี่น้องบัดนี้ ร่องพอดีกันเลยว่าเสมอกันเลยตั้งแต่ <coughs> ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ต้นจนฮอดปลายนี่นะ พี่ตั้งแต่เริ่มพี่จนฮอดเสมอกันเลยบัดนี้เอาเอาละส่ำนี้ก็ได้หรือสิเอาอีกอยู่บ่เดี๋ยวนี้ เออถ้าเรียน เรียนไถกลับขึ้นมาอีกรอบนึงก็ดีคือกัน โอ้แต่ว่าแกสิไปตัดหัวงานฟังผลแล้วก็แล้วนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ อ่า เดี๋ยวพ้อกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ